เคยรักเธอ คือ playlist เป็นอะไรไปหมด ฉันไม่เปิดเพลงรักฟังบ้างเลยหรือไง กลัววันหนึ่งเธอกลับมา ไม่ได้พบกันใหม่ กลัววันจะไม่เสียใจ กลัววันหนึ่งเธอหายไป ฉันกลัว เออ ฉันเปิดกามิกาเซ่ดีกว่า คือพอเวลาเราเศร้าตาเราออกนะตาเราตกเป็นหมาเลยอะถ้าเวลาเราดีใจตาเราจะเป็น แต่หางตาเราตกทำไมอีโม emotion เราออกทางตาเหรอ แบบมันออกมาจากแบบ feeling ข้างในอะ เออเนี่ยก็ว่าทำไมคนชอบดูเนี่ยออกว่าเวลาเนเน่รู้สึกยังไง กลัวว่าวันหนึ่งฉันจะลืม ฟิลบอกว่าไม่ได้ร้องไห้แต่ ไม่คือแบบเน่เป็นคนที่เวลาเนเน่รู้สึกแบบสมมติรู้สึกไม่ดีคนก็จะถามแหละว่าเป็นอะไรทั้งๆที่เนเน่บางทีเนเน่ไม่ได้เป็นอะไรนะแต่แค่แบบเนเน่รู้สึกไม่ดีเฉยๆแต่ว่า เนเน่แค่ บางทีเนเน่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นอะไรแค่แบบรู้สึกไม่ดี เคยเป็นปะไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่แค่รู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ย นั่นสีหน้าก็ออกมาหรอ เฮ้อ ไม่ต้องพูดก็รู้แล้วตั้งแต่ต้น <laughs> ยากจังวะเวลา มีวิธีการเก็บสีหน้าอารมณ์ปะเนอยากได้มากเลยอะเนเน่ เนต้องการข้อนี้ในตัวเองมาก เป็นไม่รู้จะอธิบายยังไงด้วยซ้ำเพราะเป็นเออเราต้องทำยังไง มันต้องเป็นอะไรสิถึงจะรู้สึกไม่ดีใช่ มันต้องเป็นอะไรสิแต่ว่าคิดไม่ออกว่าเป็นอะไรแบบบางทีมันแบบ อธิบายไม่ถูกว่าตัวเองเป็นอะไรแค่แบบบางทีมันเหมือนรู้สึกไม่ดีเฉยๆรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกไม่ดีอะ แก้ด้วยการนอนให้ลืมๆแล้วถ้ามันมีคนถาม อย่างแบบ สมมติคนที่บ้านถามว่าเป็นอะไรทำไมรู้สึกไม่ดี แม่สวยมากขอบคุณค่ะ แบบเป็นอะไรทำไมรู้สึกไม่ดีแล้วถ้าเราบอกว่าไม่รู้แล้วเขาแบบ เป็นอะไร อยากรู้อย่างเงี้ยแต่ไม่รู้จะตอบยังไง แล้วถ้าเราต้องหาคำตอบให้ได้ว่าเราเป็นอะไร แล้วเราจะตอบยังไง หรือว่าเรา จะต้องจัดการสีหน้าเรายังไงคือเดี๋ยวเป็นคนจัดการกับสีหน้าตัวเองไม่เป็น เนเน่ไม่อยากให้สีหน้าตัวเองชัดขนาดนี้ จริงๆมันส่งผลกระทบกระทบว่ะ ส่งผลกระทบกับการทำงานตัวเองนะ เนเน่รู้สึกอย่างนั้น เออบางทีเนี่ยก็เศร้าโดยที่เนี่ยไม่มีเหตุผล ใช่แต่ว่าบางทีเนี่ยไม่ comfort อะแบบแค่นิดเดียวแค่รู้สึกว่า นิดเดียวอะเนี่ยก็หน้าเนี่ยก็ออกแหละ แค่บางทีอะไรนิดนึงที่เนี่ยรู้สึกว่ามัน ทำให้เนี่ยรู้สึกแย่หรือว่าทำให้รู้สึกว่า อะไรอย่างเงี้ยหน้าเนี่ยก็จะออกแหละ เอาคลาส acting มาใช้แต่บางทีมันแบบ ต่อหน้าหรือว่าแบบ นิดหนึ่งที่ทำให้อยู่ใน situation นั้นณตอนนั้นที่ทำให้เนรู้สึกว่าเนเน่ไม่สบายใจเนก็จะรู้สึกว่า หน้าเนจะเป็นอย่างเงี้ย ไม่รู้เนทำไม่ได้ตอนนี้ <laughs> แต่เนไม่รู้เนทำหน้ายังไงวะเวลาเนเน่เป็นอะนั่นแหละ แต่เนไม่รู้ว่าเนต้องทำยังไง ทำหน้าไม่เป็นอะไม่รู้ว่าตอนนั้นทำหน้าไงหรือว่าเวลาสมมติอะเนเน่รู้สึกแย่ หรือว่าเนรู้สึกไม่ดี หน้าเนจะออกเลยอะ โมโหน่าจะเป็นยังไงน่าจะนิ่ง แล้วก็น่าจะเป็น เวลาโกรธน่าจะนิ่งแบบน่าจะนิ่งมาก น่าจะน่ารักแต่ว่าน้อยมากที่จะโมโหน่าจะนิ่งมาก แต่น้อยมากที่จะ เออน่าจะนิ่งแล้วก็เศร้ามั้ง ฟิลขาดแบบ หมดความรู้สึก โมโหแบบฟิลขาดอะ เออ คิดแล้วจะร้องไห้โมโห ไม่โมโหเมื่อกี้คิด อืม สีหน้าไม่โอเค ผมจะได้ไหม ไม่เคยเห็นตอนโกรธหรอ เออแต่เนี่ยไม่ค่อยโกรธนะ จริง แต่หน้าเป็นแบบนี้บ่อยรู้สึกว่าหน้าเป็นอย่างนี้ ฟ้าร้อง อุ้ยหน้าออกอีกแล้วไม่ชอบ นี่ก็ไม่เคยเก็บหน้าอยู่ เออก็จริง เห็นเป็นโมโห นี่จะพยายามเก็บหน้าทำไงดีวะ โอ้ยกล้องสั่น อยากแบบ อยากเก็บหน้าหน้าสีหน้าให้ได้ คือรู้สึกว่า พอเราเก็บสีหน้าได้มันจะทำให้ เราทำงานง่ายขึ้นมากเพราะว่าชีวในชีวิตประจำวันเราอะเราจะเจอคน หลายแบบมาก แบบเราจะเจอคนอีกเยอะมาก เยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นเราควรที่จะ ทำให้ได้ ไปหาคุณก่อน คือไหนๆยิ้มปลอมแล้วไหนดูออกว่าไหนๆยิ้มปลอมกับไหนๆยิ้มจริง เนี่ยว่าถ้าไหนยิ้มปลอมเนี่ยน่าจะอย่างเงี้ย ค่ะ แล้วตาเนี่ยจะแข็งมากทุกครั้งที่ไหนยิ้มปลอมตาเนี่ยจะแข็งมาก ได้แล้วสอนด้วยนะคะ ยากจังเช็คชื่อ มาแล้วไปเลยเหรอ ใช่เรายิ่งเป็นคนออกสื่อด้วย เหมือนวันนั้นอะไลฟ์สดแล้วหน้าเนี่ยเจือนอะเนี่ยแบบ แล้วปูเป้บอกว่าเนเน่จะร้องไห้เหรอเนี่ยแบบ จนเนเน่หันมาตัดสวิตช์ตัวเองแล้วเนเน่ ปูเป้บอกว่าเนเน่ไม่ต้องร้องไห้แล้วคือวันนั้นคือวันที่เนเน่คิดได้ว่า เนเน่ต้องกลับไป ไอ้นี่ตัวเองแหละต้อง เนเน่ต้องกลับไป เก็บสีหน้าตัวเองให้อยู่อะ ไม่ได้เลยอะ เออแต่พี่เหมือนจะร้องไห้ดิอ้าวเหรอเนเน่เหมือนจะร้องไห้เหรอวันนั้นอะ เฮ้ย เหนื่อยแบบไม่ได้เหรอ โอเคโอเค ตั้งตัวไม่งง ประกาศอะไรในนี้กำลังคิดว่า ในงงอะ ไม่แค่แบบเดี๋ยวจะต้อง เนต้องทำอะไรวะ ใช่ไหนนับหนึ่งสองสามยิ้ม <laughs> งงงงมากเราไม่รู้ตัวว่าตัวเองทำหน้าเจือน ไม่รู้ตัวว่าตัวเองทำหน้าอย่างเงี้ย น่าเกลียดอ่ะแล้วมันไลฟ์สดอ่ะ ไม่ได้หรอก ลองไปฝึกหน้ากระจกดู เวลาอยากรู้ว่า ไม่ได้ ถ้าเวลาตัวเองหน้าไม่โอเคอะเนี่ยจะต้องเก็บสีหน้าตัวเองให้ได้อย่างแรกเลยเพราะเนี่ยเป็นคนเวลาหน้าไม่โอเคเนี่ยหน้าออก แต่พี่ปูเป้บอกเนี่ยไม่เอาหาบอกปูเป้ก่อนว่าเนเน่นัดปูเป้ไปปีนผาแล้วปูเป้ไม่ยอมไป เนี่ยจะไปปีนหลายรอบแล้ว อันนี้เช็ดอะไรมาแล้วบ้างน้ำตาประมาณสิบรอบ เคยฝึก progressive muscle re- relay relaxation <laughs> ไม่เคย หยุดกินทิชชู่ ยังไม่เคย คือฉันแบบฉันอ่านอะไรวะ นี่ไงไปเรียนโค้ชบุคลิกภาพ จะได้ไม่เศร้าซึมฉันดูเศร้าซึมเหรอฉันเศร้าซึมแค่ช่วงนี้แหละไม่จริง เดี๋ยวฉันน่าจะเศร้าซึมไปเรื่อยๆปูเป้บอกเล่นพีลาทิสทุกวันก็เหนื่อยอยู่แล้ว คือเราปีนผาไม่ได้เลย ใช่มีปัญหาทุกภาษา คือเพราะอะไรเพราะยังไม่ได้เปลี่ยนค่าคอนแทคเลนส์ ก็ทีจีเกิลคนแรกของอ๋อใช่ รอบหน้าเอาไหมรอบหน้าคือ คืออะไร เฮ้ยแต่ช่วงนี้เนี่ยเนี่ยว่าเนี่ยเนี่ยอ่านดีขึ้นนะ หมายถึงแบบ ไม่ต้องเอาหน้าไปใกล้ขึ้น ต้องพิมพ์เว้นวรรคงี้ป่ะ ถูก ทุกคนจะนอนกันกี่โมง อุ้ยแต่วันนั้นเห็นเห็นคนไป stage ปาเหมียว เยอะนะ ต้องพิมพ์ด้วยเสียง ใช่เหมือนในนี้ คือเนี่ยตอบลูกค้าใช่ไหม แล้วเนี่ยก็ใช้ เสียงเนี้ย พิมพ์ แล้วมันพิมพ์ให้ผิด แต่เนี่ยไม่ได้เช็คก่อนเนี่ยก็กดส่งไปเลยหนูต้อง unsend อายมาก ดีนะไม่โดนเขาไอ้นี่ คือกดเพราะพี่เน่ หรอ รู้หรอว่าจะขึ้น บางคนคิดว่าแค่ไปนั่งดูเฉยๆ นี่เห็นคนหน้าคุ้นๆ ไปนั่งดูหรือเปล่า ปูเป้ไลฟ์เล่นเกมตอนตีสาม ผมไม่รู้เลยครับ เนี่ยแหละ เขาเรียกไม่ใส่ใจ จริงมีแต่หน้าคุ้นๆทั้งนั้นดีแล้ว เธอชื่ออะไร ไม่คิดว่าจะขึ้นโอชิเบะด้วยซ้ำดีมาก แม้จะไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง รักใครไปโดยไม่ต้องคิด สนว่ามันจะถูกหรือผิด เธอต่อไป เจอแต่คนหน้าคุณนี่เหมือน <laughs> ตลกอ่ะ อ๋อปามี่ใส่ชุด วันเกิดเหมือนชุดตอนที่เนเน่ไป ไอ้นี่เลย เหมือนชุดเดียวกับที่เนเน่ใส่ออกงานเป๊ะเลยเนเน่บอกน้อง น่ารักมากเนเน่ก็เลยเปิดรูปให้น้องดูบอกว่าเหมือนชุดเดียวกันเป๊ะเลย ทุกคนเห็นชุดน้องปะ ชุดไอคอนที่เราได้ทุกสรุปเหมียวเลือกใครเหมียวเลือกสองคนเก็บเธอเอาไว้ทั้งสองคน มันคือชุดนี้ อ้าวหายไปไหนวะ มันคือชุดนี้ ส่งได้แล้ว ไปปล่อยต่อไปปล่อยต่อ ใจข้างในก็ยอมแพ้ ทำไมอยู่ดีฉันเศร้าอีกแล้วไม่รู้ ไม่เป็นไร คนเรามันเศร้าได้ตลอดเวลา ชีวิตมันมี เศร้าขึ้นเศร้าลง เต้นบีทีครั้งแรกเลยไหม ใช่ค่ะ หรือผิด เธอต่อไป ไม่ต้องเศร้า เราจะเศร้าทำไม ชีวิตมันก็ต้องมีเศร้า พรุ่งนี้สงสัยจะอยู่บ้านไม่ได้แหละ โดยไม่ต้องคิด ท้ายผลมันจะถูกหรือผิด จริงชีวิตมีหลายอารมณ์เราอย่าคิดมาก ความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ อารมณ์หรือชิงช้าเหวี่ยงเกินขึ้นในนี้เศร้าอยู่แล้ว วันนี้ ทักเพื่อนก่อนเลยพรุ่งนี้ว่างไหม เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด พรุ่งนี้ไปตีแบดไหม ห้ามใจไว้ไม่ได้ พรุ่งนี้ไปเติมน้ำตาลจะได้ดีถูก ทักอีกคนไปก่อน ผลมันจะถูกหรือผิด นอนยัง นี่แหละคือ โอ๊ย แต่พรุ่งนี้เพื่อนทำงานแล้วทักเพื่อนไป เออว่านอนหรือยัง อยากตีด้วย ได้ไหม ตั้งตีตีแบด พี่เน่จะตีสองแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะลงแล้ว แต่ฉันว่าเพื่อนฉันนอนแล้วแน่เลย <gasps> ฝนตก เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า ลงไปห้ามร้องไห้นะ จริงแต่เพื่อนไม่ตอบ สงสัยจะนอนไปแล้ว จะไปแล้วนะ แต่เมื่อกี้ปูเป้ทักมา เฮ้อ นอนยัง คือคำว่านอนยังในเนทจะต้อง voice ไปหา งง ที่จะสวยงามที่จะงดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเจอ ฝันดีครับทุกคน จริงเนเน่ให้ฟ้าร้องไห้แทนเนเน่ไปแล้ว โอ้ยไม่มีใครอ่านเลยอะทำไมวะ อาจเป็นเพราะเรื่องดีและร้ายที่ทำให้เรา อย่าเศร้านานยิ้มเยอะๆทุกคนด้วย มีเรื่องอะไรก็อย่าเศร้านานนะ อาจจะ ช่วงนี้เนเน่ไม่เศร้านานหรอก อาจจะต้องมาปลอบเนเน่อีกรอบละเล่น <laughs> ตี ไม่ไม่ทักคนที่ไม่นอนมีใครยังไม่นอน ตัวเมื่อกี้คือปูเป้เพิ่งทักมา ตั้งแต่ หนูเศร้าเพราะพี่เศร้า ไม่ต้องเศร้าเพราะพี่เศร้าหรอก แป๊บนึงเดี๋ยวก็หายเศร้าแล้วตื่นมาเดี๋ยวก็หายเศร้าถ้าไม่มีใครออกไปข้างนอกเป็นเพื่อนเดี๋ยวก็ออกไปคนเดียว เพราะฉะนั้นเราจะต้องอยู่คนเดียวให้ได้ โดยที่ไม่มีเพื่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายนะทุกคน เนี่ยต้องไปอาบน้ำได้แล้วแหละ บ๊ายบายค่ะ ฉันยังไม่ทันปิดไลฟ์เลย บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย ฝันดีค่ะพรุ่งนี้ตั้งใจทำงาน บ๊ายบาย